เอาละครับข่าวสังคมหนึ่งข่าวครับ
ปิดท้ายด้วยเรื่องดีๆนะคะวันสยามและไอคอนสยามนะคะสร้างมหัศจรรย์ความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะตอกย้ำความเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานชิ้นนี้เชิญค่ะ
กลุ่มวันสยามผนึกกำลังศูนย์การค้าสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ และไอคอนสยาม สร้างความสุขส่งท้ายปี โดยมหกรรมอีเวนต์ตลอด 2 เดือน ภายใต้มาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดชูไฮไลท์ Global Countdown Destination ริมสายน้ำเจ้าพระยา ตอกย้ำให้ประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลก โดยไอคอนสยามมาในธีม Endless Celebration ตระการตาไปกับเทศกาล Bangkok Illumination จากแสงไฟริมน้ำและขบวนต้นคริสต์มาสเอกลักษณ์ไทยสุดอลังการ วันสยามเนรมิตบรรยากาศกาแล็กซี่แห่งความสุขในคอนเซปต์ Magic from the Universe พร้อมแคมเปญสยามพารากอน The Universe of Happiness Celebration 2021 นอกจากนี้ยังมอบประสบการณ์จากร้านค้าใหม่แห่งแรกในประเทศไทย อาทิ Great Wall Motor Mega Harborland ที่ไอคอนสยาม ส่วนสยามเซ็นเตอร์เปิด The Gundam Base Thailand และร้าน Vans Flagship Store ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สยามพารากอนมีซีดีกรี ร้านกาแฟและอาหารไลฟ์สไตล์แห่งแรกในประเทศไทย พร้อมรับประสบการณ์ใหม่แห่งการมอบของขวัญด้วย Hive Box จากสยามดิสคัฟเวอรี่
เราเองมีความตั้งใจที่จะสร้างความสุขให้กับคนไทยในช่วงปลายปีนี้นะครับ โดยมีการส่งมอบเรื่องของกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ สิทธิพิเศษนะครับให้กับลูกค้ามากมายนะครับไอคอนสยามเองเราก็พร้อมนะครับที่จะเป็นหมุดหมายในเรื่องของการทำ destination รวมถึงเรื่องของ attraction ต่างๆนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีความสุขได้ครับ
เราคิดว่าทุกท่านเนี่ยต้องอยู่กับโควิดให้ได้นะคะด้วยการที่ป้องกันตัวเองแล้วก็คนรอบข้างเสมอนะคะทางศูนย์การค้าเราเนี่ยก็มีมาตรการในการทำความสะอาดแล้วก็ดูแลพนักงานของเรานะคะอยากให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเปิดปีใหม่แล้วก็ส่งท้ายปีเก่ากันอย่างระมัดระวังแล้วก็มีความสุขไปร่วมกันค่ะ
เอาละครับลากันไปอย่างรวดเร็วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ